เอาตีก็หน่อย ตีเยอะนะ ก็ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ไปแล้วครับลูกนี้ลูกนี้จังหวะนี้ไปแล้ว บัง ถึงหลอกเล่นอยู่มุมธงยังไงลูกนี้แหม่ ลูกนี้โอ้โหเป็นยังไง แย่งกันอยู่กลางสนามจังหวะนี้ โดนใส่ตัวเอง ทิ้งตัวลงไป ลาพัดโพง ได้ได้ฟรีคิก เบิ้ลขึ้นมายังคึงยังหลอกล่ออยู่บาสบอลมายังติดวัฒนาไพศาลไพศาล ยังเล่นอยู่กลาง แหม สนามเล็กๆนี่ครับแต่วิ่งตลอดใช้พละกำลังเยอะครับแหมระบบหายใจสำคัญ วันนี้เจอรุ่นใหญ่ วัฒนาไพศาล ไปทำงานดีดมาลูกนี้หมายเลขแปดลูกไปยังไงดีดมาลูกนี้ ไม่เข้าอยู่
หนูก็ยืนสิ เห็นไหมของเขาทำ มองเห็นเหรอลูก
จังหวะนี้ ลาพัด ได้ฟาวล์สั้นมาดีดมาขึ้น ผมชิงลูกนี้โดนแย่งไว้ได้ วัฒนาไพศาลยิงไกลลูกนี้แหม่ติดบล็อก ผมรอคุณสามตัวบอลมาเล่น ว่างมาลูกนี้ยังไงดีดมาผู้คิงกันลูกแม่ลูกนี้ จังหวะลูกนี้ จังหวะดึงก็เอาแล้วครับ ลูกนี้เป็นจังหวะเกมลุกนะครับ เย็นโลกการครับหนึ่งเหลือง